สวัสดีครับ ป่านจากร้านเบิ้ลมอไซค์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาชมคลิปรอบคันของ Honda Cbr หกห้าศูนย์ อาร์ สีดำ รุ่นปีผลิตปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ตรงรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถรอบๆคันกันก่อนเลยครับ คันนี้นะครับ รถตัวจริงก็มีของแต่งมาบ้างแล้วนะครับ มีชิลนะครับ ติดสติกเกอร์รอบคันนะครับผม มีท่อมาหนึ่งใบนะครับ คันนี้นะครับ รถเจ้าของเดียวนะครับ ไม่มีแม้แต่ล้มแปะนะครับ สภาพโดยรวมสมบูรณ์ดีพร้อมใช้งาน เลขไมล์ใช้งานอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กว่าโลแท้ๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ เปลี่ยนคลัตช์มาแล้ว เปลี่ยนผ้าเบรกมาแล้วนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วนะครับ ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ คันนี้ผมขอนำเสนอในราคาดีๆไปเลยนะครับ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าพัน บาท ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ คันนี้เงินดาวน์ใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่างวดการผ่อนเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทางเพจร้านนะครับ ชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์ สองศูนย์หนึ่งห้า ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะออกรถนะครับ เอกสารที่จะต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้แล้วนะครับ ถ้าประวัติดีสามารถออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับ ถ้าสนใจให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์คันนี้แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมๆกันเลยนะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กว่าโลแท้ๆเลยนะครับ ทางร้านเราเช็คระบบเครื่องยนต์เช็คระบบไฟให้ทุกจุดแล้วนะครับ สมบูรณ์ดีพร้อมใช้งาน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ